ครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า เราสองคนมาพบกันได้ยังไง นะครับ ก็เหตุผล หลายๆอย่างที่ทำให้เรามาพบกัน นะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือทำงานที่เดียวกัน นะครับแต่ว่า จะพบรักกันตอนไหนนั้นนะครับก็ ประมาณสัก2 ปีที่แล้วที่เขามาทำงานใหม่ๆเกือบๆ3 ปีนะครับ ก็
อยู่บ้านข้างๆกัน
บ้านข้างกัน <laughs> ก็คบกันมาเรื่อยๆนะครับคบกันมาเรื่อยๆในส่วนที่ดีนะครับของเขานี่อ้อมเขาเป็นคนดี ดีมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ดีตรงไหน
อย่างแรกไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวเขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับการทำงานซื่อตรงต่อเวลานะครับจริงใจต่อทั้งเพื่อนร่วมงานครับขาดเพื่อนนึงไม่ได้นะครับและนี่เป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็ช่วยห้ามปรามอะไรผมหลายๆอย่าง ในสิ่งที่ไม่ดีเขาก็ช่วยตักช่วยเตือนหลายๆอย่าง นี่เป็นจุดที่ ผมชื่นชมในตัวเขานะครับสำหรับ ผู้หญิงคนนี้ ก็เลยตกลงปรงใจว่า วันนี้จะขอใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาไปตลอดนะครับจะไม่มีครั้งที่สอง งานนี้งานเดียวนะครับ
สำหรับความรู้สึก
ตัวเอง
รู้สึกว่าเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่คบกันมา
เหมือนต้นไม้ไหม
<laughs> พูดอะไรก็ทำอย่างที่พูด นั่นแหละ
ข้อเสียล่ะ ข้อเสียล่ะ
ข้อเสีย
พูดได้เลย
ข้อเสีย
ข้อเสียมีอะไรบ้าง
กินเหล้า <chuckles>
กินเหล้า ตอนนี้ล่ะเลิกยัง ตอนนี้เลิกยัง
บอกว่าจะเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ก็ถามว่าเลิกขาดเลยไหมก็ ถามว่าขาดเลยเนี่ยมันขาดคงไม่ได้นะครับแต่ว่าถึงเวลาจำเป็นนะถึงเวลามีงานมีอะไรจำเป็นสังสรรค์บ้างอะไรนิดหน่อยก็คงจะมีแต่ว่าถ้าให้กินปกติเหมือนที่แต่ก่อนที่เคยทำมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่า พฤติกรรมอย่างนี้นี่ลดละเลิกไปประมาณ2 เดือน นะครับ2 เดือนกว่าที่จะตกลงกันนะครับเพราะว่าต้องปรับพฤติกรรมหลายๆอย่างหลายๆส่วนเข้ากันให้ได้ ก็ประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็ว่า สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับผมก็จะขอใช้ชีวิต แม้กระทั่งชีวิตของผมเองผมก็ให้ได้สำหรับเขา นะครับผู้หญิงคนนี้ผมจะขอใช้ชีวิตร่วมกับเขาไปตลอดชีวิต
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน